สวัสดีค่ะ ตั๊กนะคะ วันนี้ตั๊กก็จะมาแชร์ความประทับใจในการกินมะขามป้อมอินเดียสกัดนะคะ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า IG Berry นะคะ คือตั๊กอะประสบปัญหาภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ ตอนที่ท้องน้องได้เจ็ดเดือนเนี่ย ก็ตรวจเจอว่าเรามีค่าน้ำตาลสูงนะคะ เป็นภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ ก็ได้มีการควบคุมการทานอาหารจากนักโภชนากรที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าก็ไม่ดีขึ้นนะคะ จนกระทั่ง ได้ฉีดอินซูลินนะคะ เข้าที่หน้าขาทุกวันนะคะ วันละ สามถึงสี่ เวลานะคะ จนกระทั่งคลอดน้องออกมาเนี่ย ภาวะเบาหวานในค่าน้ำตาลในเลือดอะค่ะ ก็ยังสูงอยู่นะคะ ก็เลย ตั้งใจนะคะ ที่จะให้มันหายไปนะคะ ก็คือหลังจากคลอดน้องหนึ่งเดือนเนี่ย ปกติค่าน้ำตาลในเลือดอะมันจะต้องแบบหายไปแล้ว คือค่ามันจะต้องเป็นปกติแล้ว แต่ของตั๊กอะยังมียังมีแบบค่าน้ำตาลสูงอยู่นะคะ ก็เลยกลับมาตั้งใจกินตัวนี้นะคะ หรือที่เรารู้จักกันที่บอกไปนะคะ ก็คือ IG Berry ตั๊กก็ชงกินเลยเช้าเย็นนะคะ หลังอาหารนะคะ หรือวันไหนที่แบบทานหนักๆ เช่นกินทุเรียนนะคะ หรือว่ากินพิซซ่าไปเนี่ย ตั๊กก็แบบจะชงกินตามเลยนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ตั๊กก็จะเจาะน้ำตาลตรวจดูว่าค่าน้ำตาลในเลือดอะมันเกินไหม ปรากฏว่าวันนั้นกินทั้งทุเรียนกินทั้งพิซซ่า คือก่อนตอนตอนที่ท้องอะค่ะ กินพิซซ่าแค่แบบครึ่งชิ้นน้ำตาลก็พุ่งแล้วนะคะ แต่ณวันนั้นอะทั้งทุเรียนทั้งพิซซ่า พิซซ่าจำได้ว่ากินไปสามชิ้น พอเจาะเลือดแล้วก็ตรวจดูอะค่ะ เจาะตรงนิ้วอะค่ะ ค่าน้ำตาลคือไม่เกิน ไม่เกินเกณฑ์ แล้วก็เป็นปกตินะคะ ซึ่งอันนี้เราก็รู้คุณสมบัติอยู่แล้วว่าหลังจากที่แบบทานไป หลังอาหารสอง สองชั่วโมงเนี้ยค่ะ ค่า ค่าน้ำตาลสะสม ค่าน้ำตาลในเลือดมันจะลดลงนะคะ ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ตักตักพิสูจน์มาแล้ว ก็เลยอยากแนะนำจากใจว่า คนที่เป็นเบาหวาน คนที่มีความเสี่ยงจะเป็นเบาหวาน หรือคนที่ชอบทานขนม นมเนย ทานของมันๆ ทานของหวานๆ มันขาดไม่ได้ กาแฟชาเขียว อะไรก็ว่าไปนะคะ อย่าลืมค่ะ ถ้าคุณควบคุมอาหารไม่ได้ ตัดใจจากมันไม่ได้ เราก็ต้องมีตัวช่วยดีๆ อย่าง IG Berry ตัวนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยแนะนำจากใจเลย เพราะว่าตั๊กกินเอง ประสบปัญหาเองนะคะ ก็อยากจะแนะนำจากใจจริงๆนะคะ สำหรับคนที่ อยากดูแลสุขภาพนะคะ หรือว่า คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนกินหวานแล้วมันมันมันห้ามใจไม่ได้ มันงดไม่ได้ อดไม่ได้อะค่ะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ชงดื่มร้อนหลังอาหารสองเวลาเช้าเย็นนะคะ หรือมื้อไหนที่คุณกินหนักๆ จัดไปเลยนะคะ ซึ่งหลังจากที่ตั๊กไปพบหมอล่าสุดหลังจากคลอดน้อง ได้หนึ่งเดือนใช่ไหมคะ พอเขาจ่ายยาเบาหวานมา เราก็แบบกลับมาดูแลตัวเองตั๊กกินอันเนี้ยสามเดือนเต็มๆเพื่อที่วันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาตั๊กจะต้องไปเจอหมออีกครั้งนะคะผลการตรวจออกมาก็คือค่าน้ำตาลในเลือดตั๊กเป็นปกตินะคะไม่เกินเกณฑ์นะคะแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์นะคะค่าน้ำตาลสะสมไม่เกินเกณฑ์นะคะหมอก็เลยให้งดยาเบาหวานแล้วนะคะก็เดี๋ยวอีกสามเดือนจะไปตรวจอีกแต่ตั๊กก็จะไม่ลืมกินตัวนี้ตลอดนะคะเพื่อที่จะดูว่าอ่ะถ้าเราไม่กินยาจากที่หมอจัดให้เรามีการควบคุมอาหารด้วยนะคะเอ่อกลับไปตรวจอีกอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยค่ามันจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวตั๊กจะมาแชร์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณเอ่อ Unilever Life นะคะที่เอ่อผลิตสิ่งดีๆมาให้กับคนที่รักสุขภาพนะคะก็อยากจะแนะนำจากใจอีกครั้งค่ะว่าถ้าคุณลดหวานลดอาหารมันๆไม่ได้อย่าลืมตัวช่วยดีๆอย่างไอเดีย Gooseberry นะคะ